มาวันนี้ ขอมาบุกอาหารป่าหน่อย
อืม
แถวนี่สุวรรณภูมิ
ชื่อร้านอะไรอ่ะ
ชื่อร้านอะไรเนี่ย อาหารตามสั่ง
ยังไม่รู้ <chuckles>
ชื่อร้านอะไร
อะไรสักอย่างนะจำไม่รู้ดิ
ฮะ ไม่เห็นชื่อร้านอ่ะแต่เขียนเขาเขียนว่าอาหารตามสั่ง
เราเห็นแต่ location
ผัดกบผัดปลาไหลผัดนก นี่เป็นไง ทางที่จะไปสุวรรณภูมิเลย
ไม่ตรงที่กลับรถใช่ไหม
เออใช่แต่ร้านเขาแอบๆไว้นะไม่ค่อยเห็นนะ
อืม โค้งตรงโค้งพอดี
แต่เราเห็นได้ไงเราเห็นได้ไง
หืม
ดีนะมีโต๊ะไปดูโต๊ะดีกว่า
ร้อนมาก โหเยอะอยู่ แสบตามาก
อ๋อแบบแบบริมน้ำไหม
เออตรงนู้นเลยนู่นน่ะริมริมนู้น
เดินดีนะเราเราหัวเที่ยง
เออนั่นน่ะดิ ไอ้พวกมัน ร้อน เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้ไหม
นี่เย็นเย็น
โต๊ะเล็กๆอ่ะ
เย็นเย็นเย็น เธอต้องมาอยู่ตรงนี้ บอย
นะ นั่งริมน้ำเนี่ย
มัน ถ้าอย่างเงี้ยได้
บรรยากาศ
มันย้อนแสง
ย้อนแสงเหรอ
นั่งลง นั่งลงลองดูสิ
ไม่ย้อน ก็ขอดูเมนูมีมีเมนูไหมครับ
ที่เสา
อ๋อที่เสามีเมนูอยู่ที่เสา
ไปถ่ายมาดิ
เดี๋ยวเราไปยืนสั่งตรงนู้นดีกว่า
รอพี่แก๊ปก่อนไหมล่ะอุ้ยตรงนี้ร้อนนะบอย
ก่อนไหม เนี่ยเดี๋ยวเรายืนรอสั่งเลยก่อนก่อนว่าเราจะสั่งเมนูอะไร
ตรงนี้ร้อนมากเลย
เดี๋ยวไปนั่งตรงนู้นก็ได้มั้งนู่นไงมุมนู้นก็ได้
ไปดิปะ
ไปมุมนู้นเดี๋ยวเดี๋ยวไปสั่งเมนูก่อน
ร้อนว่ะ
แล้วเดี๋ยวมาดูว่าเราจะสั่งอะไรกิน นะครับ ดูครับสั่งไปสามเมนูครับ
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้ต้มยำไก่บ้านครับ
อืม
ร้อนๆไม่ใช่ไก่บ้านไก่ธรรมดาพูดผิด นี่
อันนี้อะไร
ผัดเผ็ดกบ
อบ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 
โอ้โห อันนี้เนื้อผัดเผ็ด
อื
ใส่หน่อไม้
มน่ากิน
เดี๋ยวเขาเปิดต่อมก่อน
เขาไม่มีนกเหรอ
เออว่ะลืมสั่งนก เจ้าปะล่ะ
อือ
เฮ้ย
ขอไข่เจียวบ้างได้ปะ
โว้ยนก
มีแต่เผ็ดๆแสบท้อง
สุดเลยว่ะ เปรี้ยว มีความเปรี้ยวเปรี้ยวๆเค็มๆแล้วก็ บวกกับพริกเนี่ยหอมพริกเนี่ยเขาเรียกพริกอะไรนะ
พริกเผาอ่ะ
เออพริกเผาเผา
พริกขั่วพริกเผาอะไร
เออขึ้นมาเลยนะ
เหรอ
อืม โอ้ย
อืม ไม่มีกระดูกเลยเหรอมีแต่เนื้อเหรอ
เนื้อล้วนๆเฮ้ยขนาดแค่ชิมน้ำนะ
โดนเลยเหรอ
โอ้โหเปรี้ยวปิ๊ดขึ้นมาเลย รสชาติได้เดี๋ยวขอผัดเผ็ดกบไปนะ
ทำไมเขาไม่ได้ทอดหรอกบอ่ะ
เขาทอดไว้เขาบอก สูตรเขาจะเป็นสับแบบนี้ที่คุยกับเขาเมื่อกี้
เหรอ
อืม
อืมร้อนๆเลยอ่ะ อืม
อืม คำแรกรู้เรื่อง
เผ็ดปะ
มีความเผ็ดแล้วก็บวกกับเขาเรียกมีเนี่ย เขาเรียกนะกระชายอ่ะ
อืมกระชายหอมหอมเหรอ
อืมกลิ่นกระชาย เขาเรียกว่ากบแบบว่ากลิ่นคาวมันจะไม่มี
หอมใช่ไหม
หอมเลย และนี่ อีกหนึ่งอย่าง เนื้อ หน่อไม้
อืมอันนี้น่าโดน ใส่ใบอะไรกะเพราหรือโหระพา
นี่น่าจะเป็นใบกะเพรา เฮ้ย เนื้อไม่เหนียวอ่ะ
อืม เหนียวไหม
ไม่เหนียว
อร่อยเลย
ติดหวานมาด้วยนะนิดนึง
เนาะ
รู้เลยว่าชอบถ้าติดหวานมา
ใส่อะไรนะใบกะเพราอ่ะ
ใส่ใบกะเพรา โหเป็นไงพอกินไปคำได้ไหม มันเริ่มมีความเผ็ดขึ้นมาละ
เผ็ดดิ
ความเผ็ดขึ้นมาละความเผ็ดตก คำเดียวนี่
อ๋อ
เหงื่อเริ่มท่วมละ ลองเลย
อยากได้ไข่เจียวอะมันเผ็ดอ่ะ
สั่งเลย
เอาไข่เจียวหน่อยค่ะ ค่ะ
เขาก็งงนะมาสองคนกินไหวไหม สี่อย่าง ที่ไหนได้มีเพื่อนเรามา
เพื่อนเพื่อนหลงทางอ่ะ
เฮ้ย อืม ไม่รู้หลงไปไหน อืม โอ้โห เฮ้ย โดนใจ
ไหนลองหน่อย
เดี๋ยวก่อนอื่นขาดไม่ได้นะ ขอโรยนะ พริกน้ำปลา
อืม บอย
ไปละเป็นไง
อร่อยมาก
เปรี้ยวเปรี้ยวแล้วก็บวกกับ มีพริกที่นี่นะกลิ่นมันหอมแบบกลิ่นพริกอะกลิ่นพริกขั่วนะ
ทำไมเผ็ดจัง
เผ็ดดิ
โอ้โหแสบท้องมะ
แต่มันจะไม่เผ็ดโดดไปเลยนะเผ็ดที่หลัง
ใช่แต่แบบว่ารสชาติมันกลมกล่อมมากเลยนะ
เป็นไงสุดยอดละ
ทำไมเวลาเราต้มเราไม่ได้เห็นได้แบบนี้วะ
ร้านลับปะวะเนี่ย
นะบอย
นะ
ทำไมเวลาเราต้มไม่เห็นได้แบบนี้ ต้มยำอะ
ฝีมืออาจจะไม่ถึง
ฝนตกเหรอ
เนี่ยไม่ใช่ ปลา
อ๋อเหรอ
อืม
นะ
เก็บ เก็บเลยคำนี้
หรอ
เนื้อเนี่ย อืม
ไปนั่นไปส้มตำดนตรีเนาะ ทางห้องแอร์กิน ก็เหงื่อไหล
โอ้สามอย่างนี้ก็เยอะนะ
เยอะเดี๋ยว
อืมชอบดีว่ะ
อืม ต้มยำน้ำอร่อยมาก
อืม
ทำไงวะ
ยิ่งสดยิ่งอร่อย
แม่ว่าทำไง
ขอซื้อสูตรจบแล้ว เอาไหม ซื้อสูตรเขาเลย ไอ้กระดาษทิชชู่ไม่มีเลยเหรอ
ฮะ
กระดาษไม่มีเลย อ่ะเปิดเริ่มมาแล้ว
อืม อืม บอย
ดูกบ
อร่อย
ดูกบ
ตาเผ็ด
ดูกบ โอ้โหไม่ไหวหรอร้อน
มันเผ็ดอ่ะ
อืม
อือหือ
พริกเขามันเผ็ดร้อนอ่ะ นะ
เผ็ดขึ้นจมูกเลยเนี่ย
ว่า เผ็ดเผ็ดร้อนๆ
อันเนี้ยได้เลย
เฮ้ยกระดูกไม่เหนียวนะ
อือ
กระดูกกบอ่ะลองเลย
เหนียวไหม
อืม
อือ
โอ้โห เริ่มร้อนเริ่มร้อน นี่หรอ
ไหนลองชิมกบดิ
เพื่อนเรามาไม่ทันแล้วเนี่ย
แต่จริงๆอยากกินแบบทอดอะ สูตรเขาเป็นแบบนี้เหรอ
เฮ้ยอร่อยไม่ทอดก็อร่อยนะไม่เหนียวนะ
ไม่มันจะหยีปะ
ไม่หยุย ละลายในปาก
อืม
หยุยไหม
ดี
รสชาติพอดีเหรอ
อืม อืม อืม
ได้เหรอ
ได้
ลืมผัดเผ็ดนกว่ะ
ไม่น่าจะมี มีเห็นมีเมนูแค่นั้น
มีเราสั่งเยอะแล้ว เมนูเขาไม่เยอะแต่ รสชาติจัดจ้านนะ
ได้ แต่ไปยันคั่ว
บอกตรงนะ ตอนนี้นะข้างในนี่นะเปียกหมดแล้ว
รถเราอยู่ไกลไหมอะ
ร้อนอ่ะ
เอาทิชชู่เปล่า
นะ ทิชชู่อยู่ตรงนู้นอยู่บนรถ
อืม เป็นยังไงมั่ง
ดูเหงื่อเลย
แซ่บหลายอ่ะ
หมดเยอะหมดเยอะนะเนี่ย
อร่อย
มาเรื่อยๆอ่ะ เราขับมาเราไม่รู้ว่าร้านเขาอยู่ตรงนี้นะมองไม่เห็นนะเห็นแต่เพิงเห็นแต่หลังคานะ
แต่
ไหนไหนได้สโลปลงมา
มันอยู่ต่ำไง
เอออยู่ต่ำอยู่ต่ำกว่าถนน
ต่ำกว่าถนนอะ
ลองเนื้อยัง
ลองแล้วอร่อย แต่แต่ขอหาอะไรที่มันไม่แสบท้องลองท้องก่อนนะ มันแสบท้องอ่ะ
เราที่นะ
เห็นไหมที่หม่อมเขากินแล้วแบบเข้าโรงพยาบาลอ่ะ
ความเผ็ดนี่อ่อนเลยนะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์เลยนะเราสู้ไม่ได้นะ
อือ
เนื้อผัดเผ็ดหน่อไม้
อืมแสบท้อง อันนี้อร่อย ความเผ็ด
อืม
ได้ บอกเลย
มันไม่เหนียวอ่ะ ดูนี่นก เหงื่อท่วม
ลอง
โอ้ ร้อนอากาศหรือว่าร้อนพริกพวกนี้วะ
อืม
โอ้สะใจเลย เหงื่อท่วมหมดแล้วเนี่ยเปียกไปหมดแล้วเนี่ย
กะเพราเนื้ออร่อยมาก เออหน่อไม้เนื้อ
อืม ยิ่งกินมันก็ยิ่งมี ความร้อนความเผ็ดอ่ะ พริกแกงเขาอันนี้เป็นพริกแกงเขาแบบ
หอม
ผสมป่าวะเนี่ย
ไม่ ไม่รู้เลย
คนที่ชอบเผ็ดๆเนี่ยนะ
อ่า
ต้องโดนอ่ะงานเนี้ย
ไม่สรุปว่าชื่อร้านอะไรวะ
เออชื่อร้านอะไรวะ ร้านอะไรเนี่ย ไม่มั่นใจอ่ะแต่เขาเขียนว่าตามสั่ง
ไม่มี มาแล้วพี่แก๊ปมาแล้ว
มาแล้วคนผู้ช่วยเรา
ผู้ช่วย
หลงซะยาวเลย
พี่แก๊ป
หลงไปไหนมาพี่
กลับใต้ใต้บางฉลงไง
มึง
มันเลยปะ
เลยดิ
ว่าแล้ว หัวขี่เพลินเลยนะ
พี่แก๊ป เขาชื่อร้านอะไรอ่ะ
นี่ไงถามเลย
ระบบการขับรถนี่ยังอ่อนหน่อยอยู่นะ
นี่ชื่อป้ายอ่ะ
แก๊ปอร่อย
เขียนว่า
เก้าอี้
อัน
ตามสั่ง
จะหักว่ะ
นี้โดนมาก
เฮ้ยอันนี้หลุด
ริมแม่น้ำ
แต่เผ็ด
สั่งมากี่อย่าง
พี่ลืมบอกให้ให้เอากระดาษทิชชู่มา
เนี่ยแล้วก็ไข่เจียว ไม่ไหวแสบท้อง
สั่งมาเอาใจหมดเลยเนี่ย ไข่เจียวอ่ะ
มึงไม่รู้จะสั่งอะไรแล้วไง
โอ้
มันเผ็ด
เปียก เปียกหมดแล้วเนี่ยแม่งร้อนจัด
เหมือนกัน เนี่ย
แต่แต่นี้อร่อย
ซอสตามมาบินนี่ดี
ลองนี่ต้มยำอ่ะโคตรโดนอ่ะคำเดียวอ่ะรู้อ่ะ
โดนมาก
เดี๋ยวนะ
เออมันมีแบบพริกเผาขึ้นมาเว้ย
อร่อยนะ
แล้วมันมีเออมันหอม
มันหอมมะเขือ มะเขือ
แล้วบวกพริกเผาไว้นะ
เฮ้ยเขามีก๋วยเตี๋ยวด้วยนะ
มีมีก๋วยเตี๋ยว
เออมีก๋วยเตี๋ยวด้วยวะ
อายเผ็ดกินไม่ได้แสบท้องต้องรอ
ดูดิ เปียกหมดแล้วอ่ะ ร้อนอ่ะ
โอเคแตก
อืม ตับไปสามคำปลาเกณฑ์แตกเลยรู้เรื่องเลย เมนูไม่มีนะไปสั่งนู้นนะครับ ยืนสั่งเอา
เมนูติดอยู่ข้างเสาพี่บอก
แบบเมนูปลาทั้งหมดแบบนี้
ตะโกนสั่งเหมือนร้านนั้นเลยปะ
ใช่สั่งแบบ
ก็เผ็ดอ่ะ
แต่เขากินแบบจานเดียวนะ
ใช่
เออมาจานเดียวเฮ้ยแต่เผ็ดจริงว่ะ
เดียวใส่ไข่จบแล้ว
อร่อยอืมอันนี้โดนแกบ
ไม่เหมือนกันปะเนี่ย เนื้อและไก่
เนื้อ ลองลอง
อืม ไม่เหนียว
ทีเด็ดเลย
กินเผ็ดได้หรือเปล่า
ได้ครับ
ร้องไห้นะ แรงนะ อืม
ท้องว่างด้วย
ตอนนี้รู้สึกว่าท่อแตกมาแล้วอะ
อร่อยไหม
เผ็ดร้อน
นะ
เผ็ดร้อน
ไข่เจียวได้แล้ว
พอดีเลย
ยังไม่ได้กินเลยแสบ
ไม่ไหวอ่ะ
ไม่ได้ดีใจว่ารอพี่นะ
ทนทนไม่ไหว
แสบซวงอ่ะ มันกินแล้วมันรู้สึกว่าท้องโล่ง
เฮ้ย เมื่อกี้เขาบอกว่าเขามีต้มยำกบด้วยนะ น่าจะเป็นแนวเนี้ยแต่กินไม่เป็นว่ะถ้าเป็นแบบต้มยำอะ
อืม ก็เหมือนต้มอึ่งปะ
ต้มยำอะไรวะ
ต้มยำกบ
ต้มยำกบ
หนังกินไม่ได้หรอก
อืม
อืมไม่ไหนฮะกินได้อยู่
อันนี้ อันนี้ยังไม่ผัดเอ้ยยังไม่ทอดเลยพี่แกบกินยังอร่อยอยู่นะ
อืมอร่อย
แต่ว่าถ้าทอดจะ
ชอบแบบเนี้ย
ถ้าทอดจะดีกว่า อืมเออ
ลองกบยัง
เดี๋ยว
ลองดูเดี๋ยวมึงจะรู้ เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะเหงื่อไหลแล้ว
กระดาษมีเหรอ
กระดาษไม่มีตอนนี้จะถอดเสื้อเช็ดแล้วเนี่ย
หมดแล้วเนื้อครับ
อืม
อืมนี่ไง
ไข่เจียว
ขายไม่ได้ในเมนูเนี้ย เอาใจแจ๊บหน่อย
ใส่มะเขือด้วยนะ
ใช่เหรอมะเขือเทศเหรอ
สูตรมะเขือ
อืม
เดี๋ยวขอน้ำก่อนเลยนะ ไม่ไหวจริง เผ็ด เผ็ดร้อนด้วย
แกไม่แสบท้องเหรอ
แซ่บอยู่
โอ้ยไม่ไหว
อืม
แสบท้องจริง
คิดว่ากินเบอร์เกอร์ลองก่อน
โอ้ ร้อนจริง
อืมกินเบอร์เกอร์ด้วย
มันเหลือมาวัน
มีเดี๋ยวนี้เป็นอาหารฝรั่งเลยนะโอ้ มาเต็มด้วยเบอร์เกอร์ เดี๋ยวขอเนื้อคำนะเดี๋ยวบอกพิกัดเลยเดี๋ยวบอกพิกัดเลย
เนื้ออร่อยชอบเนื้อเนื้อหน่อไม้
อืม
ไม่ใช่กับกะเพรา
ก็ผัดเผ็ดเนื้อหน่อไม้
ต้นหน่อไม้อะ
อร่อยชอบอย่างเงี้ย บ้าน
แต่เขาไม่เขาไม่แห้งอ่ะเป็นไงเนื้อหน่อไม้
ๆไม่แห้งเท่าไหร่
เขาสั่งเนื้อหน่อไม้ นะเมนูขึ้นชื่อ
คุณค่า
บอกพิกัดกันดีกว่า
ยูเทิร์นปะ
เส้นจะไปสุวรรณภูมิอ่ะ
อืม
ยูเทิร์น
เออยูเทิร์นใต้สะพานนะ
อืม
เข้ามายูเทิร์นใต้สะพาน ที่เส้นไปสุวรรณภูมิอ่ะ
อ่าฮะ
ถ้าเราบอกว่าข้างร้านเจนกเราจะเร็ว
แต่ร้านเขาจะเลยร้านเขาจะเป็นแบบ ต่ำๆเลยนะมองเห็นเพิงนะ
อืม
แต่อาหารเขาเนี่ยโคตรจัดจ้าน
อร่อยมาก
โดนเลยอ่ะพวกผัดเผ็ดอ่ะ ต้มยำก็โดนผัดเผ็ดก็โดน
อืม
ต้องมาลองเองดีกว่าแล้วจะรู้
เนาะ
เมื่อกี้ขนาดเราแค่สั่งไปสามเมนูอ่ะ ดูดิเหงื่อตกอ่ะ
เหงื่อท่วมเหงื่อท่วม
เผ็ดร้อนแต่แต่เผ็ดถึงเลยนะคนที่ชอบแนวเผ็ดๆเนี่ย
กำลังดึงที่บอกเขายกไปเลย
อืม
ได้เลยนะ ขอหน่อยนะ
ไม่ไหวแล้วนะ
โอ้ไม่ไหวดูดิ ไม่ไหวดูดิเหงื่อท่วม ต้องมาลองแล้วจะรู้ว่า เด็ดขนาดไหน แต่เราบอกเลยว่าสุด
บรรยากาศดีด้วย
แนวนี้สุด
แต่กบไม่ได้ทอดนะ
อร่อย
อร่อยเลย
ไม่อร่อยเขาบอกสูตรเขา
นะแนะนำหนึ่งร้านอยากให้มาลอง และเจอเรา อี พี หน้า
ไม่อร่อยเหรอ
ไปครับไป